รีวิวเบาะขาว tesla ที่ใช้งานมา สอง ปีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง เบาะตรงเนี้ยคือเราใช้เบาะวางตลอดเลย ก้นเราแทบไม่ได้เคยสัมผัสกับตัวเบาะสีขาวเลยนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าก็จะมีแบบคราบๆดำๆตรงนี้นิดหน่อย เออ แล้วก็ตามร่องตามอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเศษผงตก ซึ่งมันจะเห็นชัดมากพอเป็นสีขาวเนี่ย สีดำๆมันเนี่ยก็คือเห็นเลยนะคะ แล้วก็อย่างตรงนี้ก็คือมีคราบเหลืองๆ ซึ่งเกิดจากอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เห็นชัดเลยนะว่ามันเป็นแบบสีแบบมีสีติดไม่ได้ขาวจั๊วข้างบนตรงนี้ก็มีเหมือนกัน เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นคราบๆตามร่องตามขอบนะ เวลาเรานั่งอย่างเงี้ยคือเบาะมันก็จะถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าใส่กางเกงยีนมาด้านข้างด้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังเลอะอยู่ ไปเช็ดอ่ะนี่ว่าเช็ดออก แต่ว่าของเรายังไม่เคยเช็ดเลยก็คือ สอง ปีสภาพนี้ตั้งแต่แรก อ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกัน อย่างพนักพิงตรงเนี้ยก็คือมีสี ดำๆเลอะๆเหมือนกันนะตรงนี้ก็มีรอยดำอันนี้ก็มีรอยเหมือนกัน ซึ่งถ้ามองเทียบกับวันแรกอะ่ะ มันคล้ำลงเหมือนกันไม่ได้ว่าขาวจั๊วเหมือนวันแรก คิดว่าถ้าเช็ดทำความสะอาดอะก็สามารถใหม่เหมือนเดิมได้ เนี่ยตามร่องตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นชัดตรงนี้ปกติเราวางน้ำถ้าน้ำเลอะก็คือเห็นเลย ไม่ได้ถือว่าเก่านะ มองโดยรวมก็คือยังสวยอยู่ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อเบาะขาวนะคะ เราคิดว่าดูแลยากไหมก็คือ วิธีเดียวกับเราได้ค่ะ เอาอันนี้มาวางก้นเราก็จะไม่ได้สัมผัสเบาะเลย เพราะว่าถามว่าดูสีกางเกงยีนไหมก็คิดว่าน่าจะดูดนิดนึง เพราะข้างหน้าก็คือแอบมีสีน้ำเงินเบาๆ ประมาณนี้ค่ะ